ชุดคอมพิวเตอร์พร้อมจอราคาไม่ถึง 18,000 บาท เล่น GTA FiveM ได้ครอบคลุมเกมอื่นๆด้วย ของถูกและดีมีอยู่จริงครับ
I don't need anyone, I'll do it all by myself.
มาตามคำเรียกร้องครับ น้องๆ เพื่อนๆ หลายคนถามมาเยอะมาก พี่ครับงบ 20,000 บาทอยากได้รวมจอด้วย ผมมีงบ 18,000 บาทรวมจอด้วยได้อะไรบ้างครับ ผมอยากเล่น FiveM ได้ในราคาไม่เกิน 20,000 วันนี้ผมจัดให้ครับ ชุดคอมพิวเตอร์รวมจอราคาไม่เกิน 18,000 บาท ฟังไม่ผิดครับ ไม่เกิน 18,000 บาท เล่น GTA FiveM ได้แล้วก็เล่นได้ดีด้วย เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันมีอะไรบ้าง เริ่มกันที่ CPU นะครับ วันนี้เป็น Intel i3 Gen 10 รหัส 105F 4 Core 8 Thread base อยู่ที่ 3.8 นะครับ วิ่งสูงสุดได้ถึง 4.4 GHz นี่ Gen ใหม่ๆเนี่ยมันแรง อ่ะ ตัวนี้ไปแล้ว CPU มาต่อกันที่เมนบอร์ดนะครับ MSI B460M-A PRO Socket 1200 ขนาด MATX นะครับ มีสล็อตแรมทั้งหมด 2 สล็อต แล้วก็ SSD M2 อีก 1 สล็อต รองรับ PCIe 3.0 นะครับ ใส่การ์ดจอ PCIe 3.0 ด้วย ส่วนการรองรับจอนะครับ ต่อพอร์ตได้ HDMI 1 พอร์ต แล้วก็ DVI อีก 1 พอร์ตครับ มี USB 3 4 พอร์ต แล้วก็ USB 2 อีก 2 พอร์ตครับ รองรับไมค์รองรับหูฟังได้สบายๆ แรมเป็นตัวนี้นะครับ Predator Talos 8 gig bus 2666 ตัวเนี้ยถ้าเกิดว่าไม่พอแบบว่ายังรู้สึกว่ามันน้อยไปอ่ะ ก็ซื้อเพิ่มอีกตัวหนึ่งได้นะครับ แต่ผมมองว่าสเปคเนี่ยที่จัดให้อ่ะมันก็ค่อนข้างมาตรฐานเล่นได้แล้ว อันนี้ไปตัดสินใจกันเองเผื่อใครอยากเพิ่มแรมก็เพิ่มเงินอีกนิดหน่อยครับ ไม่ได้เยอะอะไร ความจุของชุดนี้นะครับ SSD M2 จาก HP รุ่น S600 ตัวนี้จัดไปเลย 240 กิกก็อย่างที่บอก 240 กิกอาจจะใส่เกมได้น้อยหน่อย แต่ว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีงบประมาณหน่อยก็อยากจะใส่เพิ่มก็ซื้อเพิ่มต่อยอดอีกนิดหน่อยครับ แต่ว่าชุดนี้เอาไปเล่นก่อนได้ Power Supply ตัวนี้ Power Supply AEROCOOL SUPERB 600 วัตต์ มาตรฐานไม่ต้องพูดเยอะ มานี่ดีกว่า การ์ดจอดีกว่า ก่อนหน้านี้ผมทำไปเป็น Ryzen 3 ไม่มีการ์ดจอ ตัวนี้เป็นการ์ดจอจาก ASUS นะครับ GeForce GT 1030 2 GB เป็น DDR5 แล้ว นี่ผมว่าก็คือใส่ตัวนี้ไปก็เล่น GTA ได้ FiveM เฟี้ยวเลยกล่องเล็กๆ น่ารักไม่กินไฟ โอเค เรามาดูกันในส่วนของจอนะครับ จอตัวนี้เป็นจอ AOC ขนาด 21.5 นิ้ว 75 Hz เป็นจอ VA นะครับ เหมาะกับการเล่นเกม ปรับโหมดได้หลายอย่าง มีปรับสีของจอได้ มีโหมด setup สีแบบ gaming setup ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ย ราคามันไม่ถึง 18,000 จริงๆ เพราะราคามันอยู่ที่ 17,500 บาท ได้จอด้วย คุ้มจริง โอเคครับ อยากรู้แล้วใช่ไหมว่ามันเล่นเกมได้จริงหรือเปล่า แล้วมันเล่นเป็นยังไง มันเล่นได้ทั้ง GTA FiveM แล้วก็เกมอื่นๆด้วย เดี๋ยวเรามา test กันว่ามันจะเล่นได้ประมาณไหนบ้าง มาดูกันครับ
Oh God, adrenaline wasted, so mad I can taste it. I know there's no turning back. I'll do what it takes, I ain't making mistakes like that. I'll bleed on your face to make you go take it back. I lose my shit, I go crazy when I'm mad. And now you go wish you would shut the fuck up real bad. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back. I don't fucking take smoke, I'ma poke a hole through you, choking's overdue. Come at me and you won't get any older, dude. Crack your holder too. Heating up inside of me, blood so violently, thanks for trying me. Now it's finally time to see how this rivalry becomes a dynasty.
เป็นยังไงกันบ้างครับที่เห็นทั้งหมดเนี่ยจอสวยๆเคสสวยๆราคาแค่ 17,500 บาท คุ้มจริงๆ เคสอย่างที่ผมบอกนะใครที่งบเยอะกว่า 17,500 อยากจะเพิ่มแรมหรือเพิ่ม SSD เป็นลูกใหญ่หรือจะใส่ฮาร์ดดิสก์เพิ่มก็ทำได้ถ้าใครสนใจอยากจะสั่งซื้อนะครับราคา 17,500 บาทเดี๋ยวผมขึ้น line @nextstep ไว้ให้ สำหรับคลิปวันนี้นะครับถ้าใครชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ NEXTSTEPGO ด้วยครับคลิปหน้าอยากให้จัดสเปคราคาเท่าไหร่อยากดูอะไรก็คอมเมนต์กันมาได้ครับส่วนวันนี้ไปก่อนครับสวัสดีครับ
And now that I'm gone, yeah, I know there's no turning back.